ของใต้ดินแหละ
สวัสดีครับ วันนี้ขอ
ของ
นี่ครับ มันแร่ครับเนี่ย มันม่วงนะครับ ชาภาคกลาง ภาษาอันคนบนดอยก็แร่สีแร่นะครับพอ ขุดไปนะ พอได้ค่าขนมพอได้ ค่าอันนมลูกชาย นางเอกเป็นคนขุดนะครับ นี่ครับพื้นที่เราปลูกไว้ บ่หลายหรอกครับ น้อยเดียว ขุดไป พอได้ค่าขนม ค่าอันผงชูรส การทำมาหากิน ของคนบนภูเนาะอืม ไปนะครับเนาะ พอดีฝนตกครับก็เลยบ่ได้ไป ไว้ไปปลูกข้าวนะครับ เดี๋ยวถ่ายมาให้เบิ่งนะครับปลูกข้าว การปลูกข้าวบนภูเขานะครับเนาะเดี๋ยวถ่ายมาให้เบิ่ง นะครับผลงาน ขุดมาสามหลุมครับนี่เต็มคู่แล้ว หัวกำลังใหญ่ดีครับ สำนี้นะครับพอดี ถ้าหาจงไว้ลายมันก็เป็นแมงนะครับเนาะ แมลงรับประทาน
วิธีเอายอดไปเสียบไม้
แล้วเราก็ หาพื้นที่ปลูกใหม่นะครับ เด็ดยอดแบบนี้นะครับไปเสียบอ่ะ แบบนี้ครับ
ประมาณนี้ ที่มี
ที่มันมีหากนะครับ เด็ดปั๊บเสียบปั๊บ คือเราเสียบมันนะครับ
หกรอบ พันมันก็คือกัน
มันสับปะหลังนะครับนี่ก็คือกันคือกันกับมันสับปะหลังนะมันนี่ แตกขึ้นไปมันก็เป็นหัวอยู่ข้างล่างไว้นี่นะครับ หกแน่เนาะ หกหกอย่างนะครับหกมันครับ
เลี้ยง
นี่ครับ ต้องขุดเอานะครับเด้อ ปลูกไว้กิน กินกระแซบดีอยู่ครับหวาน นะครับหวาน ก็ปลูกบ่ได้ดูแลอย่างไรนะครับ
ปูที่มันสิ
ปลูกทิ่มไว้ชื่อครับ เจอแรงไปเดือนหนึ่งครับ
ไว้บ่มีหัวมีเสย
มีหัวเสยเลยครับ ใช้เสียมขุดนะครับเนาะ ถ้าเขาเฮ็ดเป็นอาชีพแท้ๆเขาก็เอา รถขุดพุ่นเนาะครับ
ลูกว่า ลูกว่าซื้อเนาะ ไปใส่ พอเขายกว่าอย่างสูงนี่พอเฮ็ดง่ายๆเลย
ได้มาแล้วครับมันม่วงครับ บรรยากาศ ลมพัดแรงครับวันนี้ นางเอกขุดนะครับเนาะ คนเป็นครูเป็นคน นี่นะครับ ใส่นางเอกอย่างเดียวมาเนี่ยเหรอ รู้สึกว่าเสียบเลิกไปหน่อย มันก็เลย
บ่รู้ดิเนาะ
อันนี้ครับมันขึ้นยากเลยครับธรรมดาก็ต้องเสียบ ตื้นๆนะครับเนาะ
บ่เคยเสียบดิ
มันนี่ได้ นี่นะครับหอยเขาขุดไป มัน เมื่อก่อนๆพุ่นเนาะ
ห้าหลุมเต็มถัง
เขาก็สร้างมานะครับเมื่อนี้ เลยจัดไป
ห้าหลุมหกหลุมเนาะ แล้วทงไว้ เอาไว้เด็ดเอายอดมา
ลองลองดูครับ คือเขาอันเฮ็ดค่ายนะครับมันขึ้นบ่ บ่ขึ้นครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ขุดอย่างเดียวว่าคั่น ไปนี่ครับทางขึ้นมาครับ เห็นชัดแล้ว นี่ครับได้สำนี้นะ แมงเริ่มกินแล้วครับ แมงกินแล้ว น้องเลยมันแร่มันม่วง เป็นเสียบ นะครับเอาเสียบไว้มันนี่เป็นแบบนี้นะครับเนี่ย เสียบไว้มันแตกเคิบมาแบบนี้นะครับ มันเป็นหัว เสียบมันม่วง มันแร่ครับ หัวมันก็เห็นโผล่ขึ้นมานะครับ วัดเอาก็ได้ครับ เห็นหุ่งมาเนาะ เห็นหุ่ง นะครับเนี่ยนี่แหละครับนี่แหละครับ มันครับเมื่อต้องควัด ดึงขึ้นมาเลยครับ สับปึกดึงปั๊บเลยครับ งัดครับงัด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดครับ ได้มาแล้วครับเอา
ก่อนคนก่อน
มานะครับสองหัวครับ สามครับ งัดขึ้นรถ หัวน้อยครับเนี่ย อืมครับสามสี่หัวนี่นะได้ประมาณนี้นะครับ
มีพันหนึ่งดกค่ะเจ็ดแปดนะ พันสี่ คล้ายๆนะ คัน
ครับผลงาน ขุดมาได้ประมาณ
สิบโลนี่นะ
ได้อยู่นะครับสิบโลอ่ะ ขออภัยนะครับพี่น้องเลย ขุดมาแล้วเราก็ล้างเนาะครับเนาะ ให้มันดูสะอาดสดใส ล้าง นางเอกก็เป็นคนล้างครับถึงคนขุดถึงคนล้างนะครับเนาะ ครับ เปี้ยมพิง นึ่งกินนะครับเฮ็ดหวานกินกระแซบเนาะ เฮ็ดได้กินได้หลายอย่างนะครับเนาะ มัน ม่วง ล้างแล้วเรามาดูผลงานครับว่าได้จาก กิโลกันแท้เนาะครับเนาะ คอยติดตามอีก ตอนต่อไปนะครับเนาะ นั่นแหละครับ ได้มาแล้วครับ เบิดนี้ก็ได้แปดกิโลนะครับเนาะ แล้วก็สั่งไป ให้ เพื่อนเขาสั่งมา นี่เป็นมันแก้วอันนี้เลยครับเนี่ย แก้วเหลียงครับมันแก้วเหลียง แก้วเหลียงนะครับเนาะ
ส้ม
แก้วส้มสีเหลียงนะครับ นะครับ บรรยากาศที่เราได้มา ประมาณนี้นะครับเนาะ ครับเมื่อแรงพุละเนาะพอกันอีกไหมอยู่อัน นี้พุละ ลูกค้า <laughs> ส่งกับมือลูกค้านะครับเนาะเมื่อนี้ก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่องคนบนภูด้วยเด้อครับเด้อมีแนวใดถ่ายให้เบิ่งไหมดอก ถ่ายคลิปให้เบิ่ง เป็นเป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อช่องน้อยๆของเรา ให้คนรู้จักนะครับเนาะ วันนี้ก็ ลาไปกับอันภาพมันแก้วนี่นะครับเนาะ ไปครับสวัสดีครับ อืม